เราอยากจะมีความสำเร็จ เราอยากจะมีการลงมือทำที่เกิดความสำเร็จ และเมื่อผมพิจารณาข้อนี้ดูนะครับ ว่าเราอยากจะลงมือทำแล้วเราอยากจะสำเร็จตามเป้าหมายที่เราต้องการพระคัมภีร์มีบอกอะไรไว้กับเรานะครับ มาดูพระคัมภีร์ข้อนี้ด้วยกันครับ ถ้าขวานทื่อแล้วและเขาไม่ลับไม่คมเขาก็ต้องออกแรงมาก แต่สติปัญญาจะช่วยให้บรรลุความสำเร็จ ปัญญาจารย์บทที่สิบข้อสิบ เมื่อพิจารณาในพระคัมภีร์ข้อนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับ ถ้าขวานทื่อแล้วนะครับ เขาจะตัดก็ต้องออกแรงมากออกไปตัดไม้นะครับต้องออกแรงมาก นั่นหมายความว่าอะไรการที่เราจะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเครื่องมือที่ดี จำเป็นอย่างยิ่งต้องมีเครื่องมือที่เหมาะสมจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีเครื่องมือที่คมนะเพื่ออะไรครับในกรณีนี้นะครับถ้ามีเลื่อยที่คมมีขวานที่คมก็จะตัดไม้ได้โดยที่ออกแรงน้อย การมีขวานที่ทื่อแล้วพอไปตัดไม้นะมันก็ ตัดได้ยากต้องออกแรงมากผมเองมีประสบการณ์นะครับตัดไม้ในสวนที่บ้านนะเลื่อยของผมเก่านะผมก็ออกแรงโอ้ยเหนื่อยมากนะครับแต่พอเปลี่ยนเลื่อยใหม่เปลี่ยนใบเลื่อยใหม่การตัดก็ง่ายขึ้นการตัดก็ออกแรงน้อยลงนี่เห็นภาพชัดเจนเลยดังนั้นการที่เรามีเครื่องมือที่ดีการที่เรามีเครื่องมือที่เหมาะสมการที่เรามีเครื่องมือที่สามารถเอาไปใช้ได้อย่างดีในงานของเราอันนี้เราต้องคิดพิจารณาหาเครื่องมือที่เหมาะสมด้วย การหาเครื่องมือที่เหมาะสมเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะเอามาใช้ในกระบวนการการทำงานของเรามาใช้ในกระบวนการการลงมือทำของเราเพื่อที่เราจะไปถึงเป้าหมายโดยที่เราเนี่ยออกแรงน้อยลงเราเหนื่อยน้อยลง เรามีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อนๆครับสรรหาเครื่องมือครับคิดดูครับว่าเครื่องมือที่เหมาะสมสำหรับงานของเราสำหรับงานที่จำเป็นจะต้องใช้นั้นเป็นอะไรและสามารถที่จะเอามาใช้ได้อย่างดีและทุ่นแรงของเรา และประการที่สองก็คือแต่สติปัญญาจะช่วยให้บรรลุความสำเร็จ นั่นหมายความว่าการมีสติปัญญาจะนำพาไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนเลย นำพาให้บรรลุความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยพระคัมภีร์ได้เขียนไว้ชัดเจนเลยดังนั้นเองนะครับให้เราแสวงหาสติปัญญาให้เราประกอบด้วยสติปัญญาเรามีความรู้เรามีสติปัญญาเพื่อที่เราจะพัฒนาการลงมือทำหรือพัฒนาขบวนการการทำงานของเราให้มันไปถึงความสำเร็จได้ เมื่อเรามีสติปัญญาเราจะเลือกเครื่องมือได้อย่างถูกต้องเมื่อเรามีสติปัญญาเราจะหาวิธีการที่ถูกต้องเมื่อเรามีสติปัญญาเราจะใช้เวลาในการทำงานน้อยลงแต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้น โอ้สติปัญญาเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย การที่เราจะมีสติปัญญาการที่เราจะมีความรู้นั่นหมายความว่าเราต้องแสวงหาสติปัญญาแหล่งของสติปัญญาอยู่ตรงไหนอาจจะแหล่งของความรู้อยู่ตรงไหนอาจจะเป็นหนังสืออาจจะเป็นแหล่งข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ให้เราแสวงหาสติปัญญาความรู้เหล่านั้น เมื่อเรามีสติปัญญาเรามีความรู้มีความเข้าใจมีความเชี่ยวชาญที่เราจะลงมือทำมีเครื่องมือที่เหมาะสมแล้วจะนำพาไปสู่ความสำเร็จที่เราต้องการ ผมคุณชาย พงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ